สรุปมาตรการช็อปดีมีคืนปี สองห้าหกห้า ซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อได้เท่าไหร่ ติดตามใน episode นี้ครับ
S C B Podcast. You are welcome. Be ready to get wealthy. Presented by S C B Wealth.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง พบกันอีกครั้งกับรายการ Tax and Law Made Simple ค่ะ อยู่กับพวกเราวันนี้ กมลชนกรามโกมุตและ ดรสาธิตผ่องธัญญา ทีม Estate Planning and Family Office ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะพี่เอส
สวัสดีครับคุณพลอย
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันสนุกๆค่ะพี่เอส เกี่ยวกับมาตรการช็อปดีมีคืน ปี สองห้าหกห้า ที่รัฐบาลจัดขึ้นมาใหม่ให้กับพวกเราค่ะ แต่ในปีนี้เนี่ยพอมันกลับมาอีกเนี่ย ทุกคนก็เลยมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ มันเหมือนกับของเดิมไหม แล้วเราร่วมได้แค่ไหน ร่วมได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นขอคุยกับพี่เอสก่อนว่า ไอ้มาตรการรอบนี้เงื่อนเวลาค่ะ ระยะเวลาที่เราใช้โครงการนี้ได้ คือใช้โครงการช็อปดีมีคืนนี้ได้เนี่ย เมื่อไหร่คะ
คือในโครงการช็อปดีมีคืน เป็นโครงการในการช่วยนะครับให้มีการซื้อสินค้าและบริการ ในปี สองห้าหกห้า เพราะฉะนั้นรัฐบาลกำหนดตอนต้นปีหมายความว่าต้องซื้อสินค้าและบริการตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองห้าหกห้า ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า มีเวลาประมาณเดือนครึ่งเท่านั้นในการซื้อสินค้าบริการที่อยู่ในเกณฑ์หลังจากซื้อสินค้าบริการแล้วได้รับใบกำกับภาษีหรือเอกสารใบเสร็จรับเงินตามเงื่อนไขที่เกี่ยวข้อง แล้วจะเอารายการพวกนี้ไปใช้สิทธิ์ในการเป็นเสมือนค่าลดหย่อนในทางภาษีอากรเพื่อเตรียมยื่นแบบแสดงรายการตอนต้นปี สองห้าหกหก คือปีถัดไปครับ
โอเค ก็จำกันว่าไอ้ช็อปดีมีคืนปี หกห้า เนี่ยคือลดหย่อนของปี หกหก คุณอย่าลืมกรอกแค่นั้นเองอะนะคะ แล้วคือไอ้ตัวจำนวนค่ะพี่เอส
ครับ
ที่เขาคุยกันเยอะมากว่า เฮ้ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรา เอ่อ อย่างหลักเกณฑ์มันบอกมาว่าช็อปใช้สิทธิ์ได้สูงสุด สามหมื่น บาทเนี่ย มันลดกี่บาท แต่ละคนเนี่ยเอาไปเป็นค่าลดหย่อนได้ยังไง ตรงนี้เขามีหลักยังไงออกมาให้แต่ละคนคิดถึงสิทธิ์ของตัวเองได้อะค่ะ ที่แบบง่ายๆหน่อยอะค่ะ
ครับสิ่งสิ่งที่จะต้องคุยให้ฟังอันดับหนึ่งเลยก็คือการที่เราซื้อสินค้าบริการเนี่ยนะครับ สามหมื่น บาทสูงสุดเนี่ย เราซื้อในกรอบเวลานี้นะครับก็คือเดือนครึ่งของปีหกห้าเนี้ยนะครับซื้อเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ได้เอาไปลดภาษีโดยตรงนะฮะ มันจะเอาไปเป็นค่าลดหย่อน ซึ่งค่าลดหย่อนเนี่ยจะเป็นเสมือนกับการหักจากเงินได้ที่จะต้องไปเสียภาษี เพราะฉะนั้นจึงใช้สิทธิ์ได้เฉพาะคนที่มีการยื่นแบบแสดงรายการภาษี และมีเงินได้ในการเสียภาษีเท่านั้นนะครับ พอมีเงินได้ในการเสียภาษีนั้น ก็จะสามารถเอา สามหมื่น ไปลดเงินได้ หลังจากลดเงินได้เสร็จเนี่ยนะครับ จึงสามารถจะทำให้เงินได้ตัวเองลดลง และก็ไปคำนวณภาษี จะทำให้ภาระภาษีลดลง ในกรณีที่บางคนเนี่ยเขามีการรับเงินเดือนทุกเดือน เขาก็จะถูกระบบหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ทุกเดือน พอไปช้อปปิ้ง สามหมื่น บาทในเดือนครึ่งนี้ก็จะทำให้การเสียภาษีเขาเนี่ยนะครับ โดยระบบหักหน้าที่จ่ายไว้แล้วเนี่ยพอไปมีค่าลดหย่อนเพิ่ม เงินได้มันลดลง ภาษีมันลดลง ทำให้การหักภาษีไว้เนี่ยมันสูงเกินไป ทำให้เขามีโอกาสได้รับภาษีคืน แต่ผมอยากเรียนชี้ชี้แจงให้ชัดเจนว่าการช้อปปิ้งนี้นี่เป็นเรื่องของการลดจำนวนเงินได้ในการคำนวณภาษี มันจึงมีสองกรณีนะฮะว่าเราลดภาระภาษีได้ การลดภาระภาษีได้เนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยเขาเสียภาษีล่วงหน้าไปโดยระบบหักหน้าที่จ่ายทำให้เขามีภาษีคืนนะครับ เพราะฉะนั้นจึงจึงสรุปเป็นคำเดียวเลยแล้วกันว่าการที่เราช้อปปิ้ง สามหมื่น บาทในช่วงเดือนครึ่งนี้เนี่ยจะทำให้เราลดภาระภาษีนะครับ ลดภาระภาษี ซึ่งกว่าจะไปได้เงินเนี่ยนะครับคืนหรือลดภาระภาษีจะมีผลจริงๆเนี่ยต้องพ้นครบกำหนดหรือในเวลายื่นแบบของปี สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งก็คือกำหนดเวลาเดิมทั่วไปคือ สามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกหก นั่นเองนะครับ ก็ยังยังต้องใช้เวลาอีกนานนะครับ กว่าที่จะมีการลดภาระภาษีได้จริง หรือจะมีเงินคืนได้จริงตามที่กรณีเกิดขึ้นนะครับ
แล้วแต่ละคนค่ะพี่เอส อย่างสมมุติว่าจากที่พี่เอสอธิบายแล้วว่าคุณต้องมีเงินได้ก่อนที่ถึงเกณฑ์ แล้วคุณก็ต้องเป็นคนที่ยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก่อน พอครบสองอันนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ่อ เราควรจะซื้อเท่าไหร่เพื่อให้ได้ลดหย่อนโดยใช้สิทธิ์ที่เหมือนกับว่าเต็มที่สุดอะค่ะ ตรงนี้มันมีวิธีดูยังไงคะ
อ่าครับ ก็โดยโดยเนื่องจากว่ารัฐบาลกำหนดว่าเอ่อสูงสุดของค่าสินค้าบริการที่ซื้อได้เอ่อและเอาไปใช้สิทธิ์ได้คือ สามหมื่น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะเนี่ยถ้าใครมีเงินได้สุทธิ คือแปลว่าเป็นเงินได้ทั่วไปนะครับหักด้วยค่าใช้จ่าย หักด้วยค่าลดหย่อนอื่นเนี่ยนะครับ แล้วยังมีเงินได้สุทธิในการคำนวณภาษีเอ่ออยู่เนี่ยนะครับ ก็สามารถจะใช้สิทธิ์ในการลดเงินได้สุทธิลงอีก สามหมื่น บาทเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเนื่องจากขั้นเงินได้ของบุคคลธรรมดาเนี่ยในเงินได้สุทธิ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกเนี่ยเราจะยังคงมีการยกเว้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินได้สุทธิที่คำนวณภาษีเนี่ยจะต้องเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปี ก็จะทำให้คนนั้นได้รับประโยชน์ละจากการที่จะนำ สามหมื่น บาทที่ช้อปปิ้งนั้นไปใช้สิทธิ์ได้ แต่จะใช้สิทธิ์มากหรือจะใช้สิทธิ์ได้ประโยชน์มากน้อยขึ้นอยู่กับขั้นเงินได้ ถ้าบางคนเนี่ยนะครับไอการเสียภาษีของเขาเนี่ยเขาอยู่ในระดับเนื่องจากอัตราภาษีเป็นขั้นบันไดใช่ไหมครับ การเสียภาษีเขาอยู่ในขั้น ต่ำกว่าอยู่ในระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการเสียภาษี การที่ลดเงินได้ลงไปอีก สามหมื่น บาท ก็จะทำให้เขาเหมือนกับลดภาระภาษีลงไปได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น บาทคือ สามพัน แต่ในกรณีตรงข้ามบางคนเนี่ยนะครับเขามีภาระภาษี ที่เสียภาษีอยู่ในขั้นสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ หรือบางคน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เขาก็จะได้รับประโยชน์ในแง่ของการลดภาระภาษีมากขึ้น ยกตัวอย่างนะครับ ในกรณีที่เราเสียภาษีอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเสียภาษีอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะยื่นแบบเสียภาษี ปรากฏว่าเราสามารถเอา สามหมื่น บาทมาลดกับเงินได้สุทธิได้ เพราะฉะนั้นหากเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณกับการช้อปปิ้ง สามหมื่น บาทเนี่ยนะครับ มันก็จะได้การลดภาระภาษีไปจำนวนเงินถึง เก้าพัน บาท นะครับ เพราะฉะนั้นการช้อปปิ้ง สามหมื่น บาทเนี่ยสำหรับบางท่านที่ต้องซื้อสินค้าบริการ เอ่ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็อ่านกฎหมายแล้วเนี่ยคิดว่าตัวเองนั้น เอ่อจะต้องใช้สิทธิ์ได้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะใช้สิทธิ์นะฮะแล้วก็ได้เก็บเอกสารไว้ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนต่อไปที่ต้องอธิบายให้ชัดเจนก็คือ การที่จะไปซื้อสินค้าบริการในวันที่นะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกห้า จนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เนี่ย เราจะซื้ออะไรได้บ้างตามเกณฑ์ของรัฐบาล และจะต้องขอเอกสารอย่างไร นะฮะ เพราะว่า หากเรารู้ว่าเราจะต้องซื้อสินค้าอะไร และขอเอกสารอย่างไร อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องซื้ออยู่แล้ว เราก็จะได้เก็บเอกสารถูกต้อง แล้วก็เตรียมตัวไปใช้สิทธิ์ พร้อมกับการยื่นแบบในต้นปี สองห้าหกหก ให้ถูกต้องนะฮะ
งั้นหลักๆเลยก็คือมันอยู่ที่เงินได้สุทธิต่อปีของคุณว่าต่อปีเงินได้สุทธิคุณเท่าไหร่ แล้วก็มาดูต่อว่าคุณเสียภาษีอยู่ประมาณปีละเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนกับว่ายิ่งเสียภาษีเยอะไอ้ตรงเนี้ยก็เหมือนกับว่าคุณก็จะได้รับสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีมากยิ่งขึ้นถูกใช่ไหมคะพี่เอสงั้นอย่างนี้ก็คือ
ใช่ครับ
สามหมื่น บาทก็คือเป็นขั้นสูงสุดแต่ไม่ใช่อย่างที่คนพูดๆกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวซื้อของสูงสุด สามหมื่น บาทลด สามหมื่น บาทไม่ใช่ไม่มีตรงนั้นมันมันมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะไม่ใช่อยู่ดีมาทอนเงินกันแบบนั้นนะคะมันต้องดูแต่ละคนเข้าไปในหลักของแต่ละคนเลยว่าคุณเสียภาษีเท่าไหร่งั้นตรงนี้มาถึงไอ้ตรงที่
ไม่ใช่ นะฮะ
พี เอส บอกว่าเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างเวลาเราไปถึงร้านค้าหรือไปที่ที่ให้บริการเนี่ยเอ่อเราจะต้อง ให้ข้อมูลเขาเพื่อที่จะได้ให้เขาออกเอกสารที่เรียกว่าใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีตรงนี้ออกมา ไอ้ตรงนี้มันมันต้องใส่ข้อมูลอะไรบ้างที่จะต้องครบ คือหลักๆเวลาพลอยไปตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขาก็ขอชื่อนามสกุล เอ่อ แล้วก็เลข ไอ ดี ของเรานะคะไป ซึ่งบางร้านขอเบอร์โทรศัพท์ บางร้านไม่ขอนี่ จริงๆเบอร์โทรศัพท์นี่ต้องใช้ไหมคะพี่
จริงๆเบอร์โทรศัพท์ไม่จำเป็นนะครับแต่บางคนก็ก็อาจร้านค้าก็อาจจะอยากให้มันมีเอกสารข้อมูลเพิ่มเติมแต่จริงๆมันไม่ใช่ตัวที่จำเป็นในทางกฎหมายนะครับ
อืม อืม
ในในเรื่องของถ้าพูดถึงช็อปดีมีคืนเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าสินค้าที่ซื้อเนี่ยนะครับรัฐบาลก็ให้สินค้าอยู่เป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยคือสินค้าที่ต้องอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มและมีการเสียภาษีในอัตราร้อยละเจ็ดด้วยนะครับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่อาจจะไม่ต้องอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มที่เราไปซื้อได้เนี่ยนะครับแต่ก็ต้องมีเอกสารที่เรียกว่าใบเสร็จรับเงินคือถ้าไปอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเราซื้อสินค้าบริการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเอกสารที่เราต้องมีก็คือเขาเรียกว่าใบกำกับภาษีที่เรียกว่า tax invoice ใบกำกับภาษีนั่นก็จะเป็นรายละเอียดชื่อนามสกุลของผู้ซื้อนะครับแล้วก็ที่อยู่ของผู้ซื้อเลขประจำตัวสิบสามหลักประจำตัวประชาชนของผู้ซื้อสินค้าบริการนะฮะแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นใบเสร็จรับเงินซึ่งสินค้าที่จะอยู่ในกลุ่มใบเสร็จรับเงินเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มมีแค่สามตัวเท่านั้นเองนะครับก็คือหนังสือนะครับแล้วก็ e-book นะฮะ electronic book เนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า โอ ท็อป นะสามเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มทวนอีกครั้งก็คือหนังสือแล้วก็ electronic books แล้วก็สินค้า โอ ท็อป อันนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแต่จะอยู่ก็ได้แต่ไม่อยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นในเมื่อเปิดโอกาสให้ไม่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับหนังสือ e-book และก็สินค้า โอ ท็อป เนี่ยนะครับก็เลยจะต้องยอมรับให้มีใบเสร็จรับเงินแต่ใบเสร็จรับเงินที่ถูกต้องเนี่ยที่จะมาใช้สิทธิ์เนี่ยจะต้องเป็นใบเสร็จรับเงินที่มีชื่อนามสกุลแล้วก็มีที่อยู่ของเราเช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้พิสูจน์ตัวตนได้ว่าผู้ซื้อเป็นใครกันแน่นะครับอันนั้นเป็นเรื่องของใบเสร็จรับเงินแต่เนื่องจากว่าสินค้าที่ สามหมื่น บาทที่เราพูดกันอยู่วันนี้เนี่ยนะฮะโดยส่วนใหญ่มักจะมีจำนวนมากกว่าคือสินค้าที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มรัฐบาลเปิดโอกาสให้เราซื้อสินค้าและบริการในประเทศไทยนะครับไม่สามารถจะซื้อสินค้าบริการที่เอาไปใช้ในต่างประเทศได้นะครับเน้นการบริโภคภายในประเทศเพราะฉะนั้นสินค้าบริการนั้นจะต้องใช้ในประเทศไทยเท่านั้นนี่คืออันดับหนึ่งนะครับและอย่างที่สองก็คือสินค้าบริการนั้นจะต้องเป็นสินค้าบริการที่ ต้องคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ด นะครับแล้วก็มีใบกำกับภาษีผมยกตัวอย่างนี้เวลาที่เราไปซื้อสินค้าบางอย่างเนี่ยในห้าง สรรพสินค้าหรือในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราซื้อ ไข่ไก่นะครับเราซื้อผักสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นว่าสินค้าพวกนั้นน่ะมันเป็นสินค้าที่ไม่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม อย่างเงี้ยก็จะใช้สิทธิ์ไม่ได้ นะฮะ นะครับใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับถึงถึงถึงเราจะบอกว่าเราก็ซื้อมาอยู่ในใบกำกับภาษีเนี่ยเราก็ใช้สิทธิ์ไม่ได้เพราะว่ารัฐบาลบอกไว้ว่าสินค้าพวกนี้จะต้องเป็นสินค้าที่เอามาคูณกับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะครับอันนี้อันนี้เป็นประเด็นที่มีความสำคัญ แล้วนอกจากสินค้าที่ไม่อยู่ในระบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยรัฐบาลยังไปกำหนด อีกสิบเอ็ดประเภทสินค้าบริการในประเทศที่ไม่ให้ใช้สิทธิ์ตามระบบของช็อปดีมีคืนปีหกห้า สิบเอ็ดประการก็ประกอบไปด้วย ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการซื้อ สุราเบียร์และไวน์ข้อที่สองก็คือการซื้อยาสูบ ข้อที่สามเป็นพวกการซื้อน้ำมันหรือแก๊สสำหรับการเติมยานพาหนะอย่างเงี้ยไม่ได้ข้อที่สี่ซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์และเรือข้อห้าซื้อหนังสือพิมพ์นิตยสาร คือนิดนึงนะฮะหนังสือพิมพ์นิตยสารที่เป็นข้อห้าเนี่ยรัฐบาลบอกว่าให้ซื้อหนังสือได้ นะครับหรืออีบุ๊กได้แต่นิตยสารหรือหนังสือพิมพ์เนี่ยซื้อไปแล้วใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับซื้อสิทธิ์ไม่ได้อันนี้ก็เน้นอีกทีข้อหกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเอ่อของหนังสือนิตยสารที่อยู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ e-magazine Electronic Magazine Electronic Newspaper อันนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นทั้งรูปกระดาษนะครับหรือในรูปของอิเล็กทรอนิกส์ของหนังสือพิมพ์นิตยสารนี้ก็ไม่ได้ข้อเจ็ดก็คือการจ่ายค่านำเที่ยวหรือบริษัททัวร์นะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศไม่ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ข้อแปดเป็นค่าที่พักแรมไม่ได้นะครับแต่บางคนก็ถามถึงค่าอาหารค่าอาหารนี้กลับได้นะครับเพราะไม่อยู่ในข้อห้าม ข้อเก้าเป็นพวกค่าสาธารณูปโภคค่าอินเทอร์เน็ตค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าค่าสัญญาณโทรศัพท์อย่างนี้ไม่ได้นะครับนะครับแล้วก็ข้อสิบเป็นเรื่องของค่าตกลงสินค้าบริการที่ มีเรื่องของการจ่ายวันนี้แต่จริงๆเรื่องบริการไปใช้ในอนาคตอย่างเช่นณตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีหกห้าจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์หกห้าเนี่ยเราจ่ายไปก่อนนะฮะอย่างซื้อ ผลิตภัณฑ์นะหนึ่งแล้วก็แต่ยังไม่ได้ของนะครับแล้วก็หรือซื้อบริการล่วงหน้าซื้อสปงสปาอะไรเงี้ยนะครับ ล่วงหน้าไปเลยแล้วก็กว่าจะไปใช้บริการอีกทีในอนาคตอย่างเงี้ยนะครับหลังคำว่าอนาคตคือหลังสิบห้ากุมภาพันธ์ปีหกห้าหลังกำหนดเวลาอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับเป็นเรื่องของการจ่ายเงินไปก่อนแล้วไปใช้บริการทีหลังอย่างนี้รัฐบาลก็ไม่ให้นะครับไม่ไม่อยู่ในในเกณฑ์ที่จะได้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนนะครับแล้วก็ข้อสิบเอ็ดคือข้อสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ให้ในเรื่องของค่าเบี้ยประกันวินาศภัย จริงๆค่าเบี้ยประกันวินาศภัยไม่ให้ค่าเบี้ยประกันชีวิตก็ไม่ได้นะครับเพราะค่าเบี้ยประกันชีวิตก็ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ดก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันมี การกำหนดไว้สิบเอ็ดข้อที่ไม่ได้ นะครับและถ้าอยู่นอกระบบภาษีมูลค่าเพิ่มก็แค่สามเรื่องที่ให้ก็คือหนังสือ อีบุ๊ก แล้วก็สินค้า โอท็อป เท่านั้นเองนะครับมันก็เลยเกิด การตีความนะครับว่าแล้วไอ้สิ่งที่ไม่อยู่ในกำหนดเนี้ยแสดงว่าได้ใช่ไหมนะครับคำตอบก็คือก็ใช่แต่ว่ามันก็จะมีคำถามเรื่อยๆว่าแล้วฉันซื้ออันนี้ได้ไหมซื้ออันนี้ได้ไหมนะ นะอันนี้ก็จะจะจะเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราก็เลยจะมาเข้าคำถามพบบ่อยของท่านผู้ฟังอะนะคะว่าไอ้ซื้ออันนี้ได้ไหมซื้ออันนี้ได้หรือไม่อะไรพวกเนี้ยที่มากันตลอดตลอดเนี่ยหลักๆเลยคนก็จะแบบมองว่าอะถ้าสมมุติเราตัดหมวดของฟุ่มเฟือยออกไปก่อนคือเอาว่าเป็นของที่เราต้องซื้ออยู่แล้วอย่างสมมุติว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยค่ะ พี เอส ไอ้พวกของใช้ในบ้านที่จำเป็นที่เราจะต้องซื้ออยู่แล้วแล้วสมมุติว่าเราจะซื้อตุนมาเลยอะนะเพื่อจะใช้ยาวๆอย่างที่มันไม่เสียไม่อะไรอย่างพวกน้ำยาซักผ้าถูบ้านสบู่แชมพูล้างจานอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเราก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ฮะใช้ได้ครับเอ่อ
โอเค
บางบางคนเนี่ยพอเจอประกาศของเรื่องช็อปดีมีคืนเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของที่เอ่อรายละเอียดปลีกย่อยพอสมควรเนี่ยนะครับข้อแนะนำของของหลายท่านก็อาจจะบอกว่าก็ซื้อสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละ แต่สินค้าไหนที่เอ่อคูณกับ
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนั่นน่ะใช้ได้นะครับในซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่ใช้ได้นะครับหรือเป็นอาหารภัตตาคารที่ออกใบกำกับภาษีเต็มรูปอ่ะอันนี้ใช้ได้นะครับเป็นต้น
คือไปกินข้าวกับครอบครัวก็ขอไว้ก่อนเลย
ขอเนี่ยก็ต้องดูว่าถ้าผู้เสียภาษีเนี่ยก็คือคนที่มีเงินได้เนี่ยนะครับเป็นใครเนี่ยแล้วคนนั้นไปทานอาหารเนี่ยนะครับก็ออกชื่อคนนั้นนะฮะแล้วก็เอารายละเอียดบางคนก็จะเขียนชื่อที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยให้ร้านอาหารเขาไปออกใบกำกับภาษีให้ถูกต้องก็ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ
ค่ะ คือเหมือนกับว่าถ้าถ้าเอาง่ายหน่อยแล้วคิดอะไรไม่ออกก็เป็นของซูเปอร์มาร์เก็ตพวกของอุปโภคแล้วก็ร้านอาหารที่เขาอยู่ในระบบส่วนพวกพวกอาหารสด พวกเครื่องปรุงต่างๆที่ใช้ในครัวเรือนนี่ไอ้พวกนี้มันไม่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 ได้เพราะอะไรนะคะพี่เอส
ในกฎหมายนะครับเขาเขียนไว้ว่าสินค้าบริการที่จะอยู่ในเงื่อนไขของ สามหมื่น บาทนี้จะต้องเป็นสินค้าบริการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มไม่พอ ยังเขียนได้ว่าจะต้องจะต้องเป็นสินค้าบริการที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราร้อยละเจ็ดด้วย นะครับยกเว้นพวกหนังสือ อีบุ๊ก แล้วก็ไอตัวของสินค้า โอท็อป ที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในระบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้สินค้าที่เป็นลักษณะสินค้าทางเกษตรหรืออาหารสดเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่อยู่ในระบบการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ อยู่แล้วนะครับคือระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเรายกเว้นสินค้าบริการบางประเภทอยู่แล้วในเมื่อมันยกเว้นสินค้าบางบริการบางประเภทเนี่ยสินค้าพวกนี้เวลาไปอยู่ใน ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือสินค้าที่เขาขายเนี่ยเขาก็จะยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มพอยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มมันก็เลยไม่ได้เป็นสินค้าบริการที่คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอไม่ได้คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยไปใช้สิทธิ์ สามหมื่น นี้ไม่ได้ แต่วิธีการดูก็คือถ้าเราไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับเราซื้อหลายอย่างเราก็อาจจะขอใบกำกับภาษีเต็มรูปไว้ก่อน พอขอเสร็จแล้วเราก็ดูว่ารายการไหนที่มันคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันก็จะใช้สิทธิ์ได้นะครับหรือบางคนถ้าเชี่ยวชาญหน่อยก็อาจจะ แยกเป็นสองเอกสารซื้อคนละครั้งนะครับซื้อก่อนเป็นสินค้าอาหารสดอีกครั้งหนึ่งเป็นสินค้าทั่วไปก็คือสบู่น้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานอะไรพวกนี้ซึ่งรู้ว่าต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วก็แยกกันได้หรือจะให้ห้างสรรพสินค้าแนะนำก็ได้ถ้าเขาเข้าใจข้อกฎหมายข้อนี้นะครับ
อืม อืม โอเค เข้าใจแล้ว กับมีอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่เอส มันเป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกครอบครัวเจอ คืออย่างค่าเทอมลูกหรือค่าเรียนพิเศษของลูกอย่างเงี้ย เอ่อ ก็มีหลายกระแสว่ามันไม่ได้ ตรงนี้ก็คือเพราะว่าเหตุผลเดียวกันหรือเปล่าคะ คือมันไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
ครับไอ้บริการบางอย่างเนี่ยมันเป็นบริการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มมันก็เลยไม่ได้บริการหลายเรื่องเนี่ยนะที่ยกเว้นเนี่ยซึ่งรวมถึงในเรื่องของการศึกษาเนื่องจากรัฐบาลไม่ต้องการให้ภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ดเนี่ยมาคูณกับค่าการศึกษาไงฮะพอมาคูณกับค่าเทอมเนี่ยนะครับมันจะทำให้ค่าการศึกษาเป็นภาระของผู้บริโภคเราเขียนกฎหมายอย่างนี้มาตั้งนานแล้วพอมาอยู่ในโครงการช็อปดีมีคืนเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุว่าไอ้บริการพวกค่าการศึกษาเนี่ยนะครับค่าเทอมค่าอะไรเงี้ยไม่สามารถจะ ไปคูณร้อยละเจ็ดเพราะมันเป็นบริการยกเว้นนะครับไม่ได้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มมันก็เลยไม่ได้สิทธิ์แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยมันมีข้อสังเกตนะครับว่าถ้ามันเป็นเรื่องของการอบรมทางวิชาชีพบางอย่างมันก็จะมีการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ดเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาอย่างแท้จริงภายใต้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับหรือการรอคอร์สเรียนพิเศษหรือหรือบางครั้งในเรื่องของการเรียนภาษาต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วกระทรวงศึกษาธิการนั้นเขามาเข้ามา ดูแลกำกับดูแลเนี่ยก็อาจจะทำให้การจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นยังคงทำไม่ได้ก็คือต้องมีการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ อันนี้ก็จะใช้สิทธิ์ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไม่สามารถจะไป ตีความได้ทุกเรื่องว่าถ้าเรียนพิเศษเนี่ยจะใช้ไม่ได้ทุกเรื่องแต่หลายเรื่องใช้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับ คนที่เขาเป็นโรงเรียนที่เขาเพราะการเรียนพิเศษมันกว้างมากมันแปลแปลว่าได้ทุกเรื่องนะครับเรียนศิลปะเรียนดนตรีเรียนหลายๆอย่างถ้าหากว่าเขาออกเอกสารว่าเขาไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างเงี้ยก็ใช้ไม่ได้ นะครับแต่สำหรับบางคน มนุษย์เงินเดือนหรือคนทำงานเนี่ยหลายคนไปเรียนเพิ่มในเรื่องของการอบรมสัมมนาที่เพิ่มความรู้อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างเขาออกใบกำกับภาษีได้เพราะเขาอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มคอร์สสัมมนาก็สามารถจะเอามาใช้สิทธิ์ได้นะครับ
แปลว่าเราก็ต้องแยกค่าเทอมในโรงเรียนที่ถือเป็นสถานศึกษา กับพวกคอร์ส training พิเศษต่างๆแยกพิจารณากันถ้าค่าเทอมอะไม่ได้อย่างที่พี่เอสว่าแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเอ่อค่า
ครับ ครับ
training อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูเป็นรายๆเจ้าๆไปนะคะ
ใช่ครับ
งี้เรามาถึงเรื่องใกล้ตัวกับของแบงก์เราคืออย่างเรื่องการลงทุนอย่างเงี้ยค่ะอย่างเอ่อพวกการลงทุนในกองทุนหรือการซื้อทองนะคะหรือแม้แต่การลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกอย่างนาฬิกาอย่างเงี้ยถ้าแยกคุยกันทีละประเด็นเอาประเด็นการซื้อทองก่อนการซื้อทองนี่ได้ไหมคะพี่เอสถ้าอยากจะซื้อทองเก็บแล้วมาขอตรงนี้
คือคือในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยตัวทองเนี่ยนะครับมันเป็นสินค้าที่ยกเว้นภาษี นะครับแต่ว่าค่าบริการเนี่ยนะครับเอ่อที่เขาเรียกค่ากำเนิดค่าบริการที่ที่เอ่อทำให้ทองเป็นทองรูปพรรณอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับอันนี้จะทำให้เฉพาะค่าธรรมเนียมเนี้ยสามารถที่จะเอ่อเอามาใช้สิทธิ์ได้เวลาใช้สิทธิ์ก็ได้ทั้งตัวค่าธรรมเนียมค่ากำเนิดรวมถึง ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้ด้วยนะครับ ลักษณะเดียวกันนะฮะบางคนพูดถึงมีคำถามในเรื่องของการซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ยนะครับซื้อหุ้นหนึ่งล้านบาท เราจ่ายค่าธรรมเนียมโบรกเกอร์ หนึ่งพัน บาทเพราะว่าค่าธรรมเนียมโบรกเกอร์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ล้านละพันที่เรียกว่าล้านละพันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งพัน บาทเนี่ยเป็นค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมนี้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มทำให้เวลาเราจ่ายจริงก็เป็น หนึ่งพัน บวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพัน กับเจ็ดสิบ บาท หนึ่งพัน กับเจ็ดสิบ บาทเนี่ยอยู่ในเกณฑ์เพราะถือว่าเป็นบริการที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มและอยู่ในระยะเวลาด้วยคือหนึ่งมกราคมหกห้าจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์หกห้าอย่างเงี้ยใช้ได้จะใช้ได้แค่ หนึ่งพัน กับ เจ็ดสิบ บาทไม่ได้ใช้เป็นหนึ่งล้านนะครับ รวมถึงการซื้อกองทุนก็เหมือนกันนะครับบางทีกองทุนรวมเราบอกว่าเราไปซื้อกองทุนรวมกับ บริษัทจัดการกองทุนรวมหรือสถาบันการเงินเนี่ยแล้วเขาออกใบกำกับภาษีได้แต่เขาออกมาเนี่ยนะครับก็จะต้องแยกส่วนให้ชัดเจนว่าส่วนไหนเป็นค่ากองทุนส่วนไหนเป็นค่าธรรมเนียมนะครับอย่างเช่นที่เราเรียกกันว่าเป็นค่าธรรมเนียมในการซื้อกองทุนเนี่ยหรือเรียกว่า front end เนี่ยนะครับอย่างเช่น จ่ายค่าซื้อกองทุนไปหนึ่งล้านนะครับมันอาจจะมีค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องนะครับสมมติว่าเขาบอกว่ามี front end หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านคือ หนึ่งหมื่น อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่น เนี่ยบวกกับ วี เอ ที อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น อย่างเงี้ยส่วน เนี้ยสามารถที่จะเอามาใช้สิทธิ์ได้เช่นเดียวกันครับ
ซึ่งในส่วนของการซื้อกองทุนการลงทุนในกองทุนและมีค่าธรรมเนียมเนี่ยสิ่งที่เราต้องขอจากพวกบริษัทจัดการกองทุนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะพี่เอสเราจะได้ไปขอเขาถูก
จริงๆการการขอใบกำกับภาษีเนี่ยเราก็อาจจะบอกกับผู้ขายสินค้า หรือผู้ให้บริการตรงๆไปเลยว่าเราก็ใช้สิทธิ์ในโครงการช็อปดีมีคืนนะครับถ้าเขาเคยออกให้คนอื่นแล้วเนี่ยนะครับเขาอาจจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ คือขอใบกำกับภาษีเต็มรูปนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะสามารถใช้กับสินค้าหลายรูปแบบนะครับทั้งสินค้า ที่เราไปซื้อ โดยตรงหรือสินค้าที่ซื้อทางระบบออนไลน์นะครับเราซื้อสินค้าออนไลน์กับผู้ค้านะครับบางครั้งเราก็ ปกติก็อาจจะไม่ได้ขอใบกำกับภาษี เต็มรูปทุกครั้งแต่เดี๋ยวนี้ เนื่องจากมีโครงการช็อปดีมีคืนก็เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยนะครับเราก็ขอใบกำกับภาษีเต็มรูปได้นะครับ ซึ่งก็ต้องถามสอบถามผู้ค้าด้วยในระบบออนไลน์ว่าเขาออกใบกำกับภาษีตามโครงการช็อปดีมีคืนด้วยหรือไม่
แล้วในส่วนของการลงทุนทางเลือกอย่างนาฬิกานี่ได้ไหมคะพี่เอส
เอ่อนาฬิกาไม่ใช่สินค้าที่ต้องห้ามสิบเอ็ดรายการนะ ในคำตอบก็คือมันก็ต้องใช้ได้นะครับ
อืมอืม
นาฬิกามีภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ดด้วยนะครับนอกจากนาฬิกาแล้วเราไปรวมถึงโทรศัพท์มือถือนะครับ
อืม
ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้หรือซื้อ iPad คอมพิวเตอร์มาใช้เพื่อประกอบการศึกษาเล่าเรียนเพิ่มพูนศักยภาพในการทำงานเนี่ยก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้ นะเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีตู้เย็นก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ครับ
งั้นวันนี้เราก็สรุปคร่าวๆได้แล้วล่ะว่ามาตรการช็อปดีมีคืนของปี สองห้าหกห้า เนี่ยหลักๆเลยมันก็คือ หนึ่ง ต้องดูเอ่อเงื่อนเวลาที่เราช็อปได้นะคะ ก็คือ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกห้า ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า แล้วก็เก็บใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบเพื่อไปประกอบการกรอกเป็นค่าลดหย่อนในปี สองห้าหกหก ต้นปีที่จะประกอบการยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเป็นคนที่มีเงินได้เท่ากับจำนวนที่คุณจะต้องเสียภาษีแล้ว แล้วก็คือเหมือนกับว่ายิ่งจะ ลดหย่อนมากเท่าไหร่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่คุณเสียภาษีด้วยนะคะ คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะลดหย่อนเท่ากัน ส่วนสำหรับเงื่อนไขในการช็อปของอะไรบ้าง อะไรได้อะไรไม่ได้เนี่ย ก็คือต้องดูเป็นลักษณะตัวๆไปว่าตัวไหนเข้าข่าย เอ่อ อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่อยู่ ถ้าอยู่ก็อาจจะได้นะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวร้านค้ากับร้านที่ให้บริการนั่นน่ะเขา เอ่อ จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มในส่วนนั้นด้วยหรือเปล่า เนี่ย ส่วนในส่วนของวิธีการการขอเกี่ยวกับร้านค้าแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องแชทต้องคุยกับร้านค้าออนไลน์ร้านนั้นตรงๆกับเขาไปเลยว่าเขาจะออกให้เราได้ยังไงในส่วนของใบกำกับเต็มรูปแบบนะคะ และในส่วนของเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องนึงก็คือเรื่อง เอ่อ การลงทุนต่างๆ อย่างพวกกองทุนหรืออะไรพวกนี้ก็คือต้องคุยกับบริษัทหลักทรัพย์ที่เราคุยด้วยว่าขอให้ออกใบกำกับภาษีในส่วนของค่าธรรมเนียมให้ ก็คือสรุปได้ก็คือประมาณเท่านี้ ตอนนี้ พี เอส มีอะไรจะเสริมไหมคะว่าควรจะจำอะไรอีก
คือในเรื่องของช็อปดีมีคืนเนี่ยนะครับเวลาไปยื่นแบบเนี่ยนะครับมันก็เรื่องสุดท้ายที่อาจจะฝากไว้ก็คือเราใช้สิทธิ์นะครับไม่ว่าเราจะยื่นแบบในนะบางคนมีคู่สมรสนะครับยื่นสามีภรรยาก็สามารถใช้สิทธิ์ได้อีกเช่นเดียวกันในเรื่องที่เรายังไม่ได้พูดถึงในเรื่องการยื่นแบบของคู่สมรสนะครับถ้าคู่สมรสต่างคนต่างยื่นแบบเนี่ยต่างคนมีรายได้ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้คนละ สามหมื่น นะครับแต่ถ้ามีการยื่นแบบรวมกันอย่างเช่นคู่สมรสฝ่ายหนึ่งมีเงินได้อีกฝ่ายหนึ่งก็มีเงินได้มายื่นรวมกันอย่างนี้ต่างคนต่างใช้สิทธิ์ได้คนละ สามหมื่น เช่นเดียวกันรวมกันเป็น หกหมื่น แต่ถ้าสมมุติว่าคู่สมรสฝ่ายมีรายได้ฝ่ายเดียวคือสมมุติว่าฝ่ายหนึ่งมีเงินได้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีเงินได้ในการเสียภาษีเลยเนี่ยนะครับแต่มายื่นแบบรวมกันอย่างเงี้ยก็จะใช้สิทธิ์ได้แค่คนเดียวคือคือคนที่มีเงินได้นั่นเองนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เอส วันนี้เราต้องขอบคุณนะคะ ดรสาธิตผ่องธัญญาจากทีม Estate Planning and Family Office นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ Tax and Law Made Simple สำหรับวันนี้กมลชนกและดรสาธิตขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
S C B Podcast. You are welcome. Be ready to get wealthy. Presented by S C B Wealth.